ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาไปชมรถ crossover รุ่นใหม่ล่าสุด Suzuki S-Cross Hybrid สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมความลงตัวระหว่างความอเนกประสงค์ ดีไซน์ที่โดดเด่นและเทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัย Suzuki ได้ยกระดับ S-Cross รุ่นใหม่นี้ให้ตอบโจทย์ยุคใหม่ทั้งในด้านดีไซน์ ความสะดวกสบายและสมรรถนะมาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากภายนอกตัวรถ Suzuki S-Cross Hybrid สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่แข็งแกร่งและมั่นใจ ด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม พร้อมโลโก้ Suzuki อยู่ตรงกลางขนาบข้างด้วยไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เฉียบที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light เส้นฝากระโปรงและกันชนหน้าที่ดูบึกบึนช่วยเพิ่มความรู้สึกเหมือน SUV ของแท้ด้านข้างตัวรถมีซุ้มล้อที่ดูโดดเด่นล้อมรอบด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมขอบกันกระแทกสีดำรอบคันเส้นโครเมียมตามกรอบหน้าต่างและราวหลังคาที่ให้ลุคสปอร์ตมากขึ้น ด้านท้ายติดตั้งไฟท้าย แอล อี ดี ที่เชื่อมต่อด้วยแผงสีดำมันวาว ให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัยโดยรวม ภายในห้องโดยสารของ Suzuki S-Cross Hybrid สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้รู้สึกกว้างขวางและหรูหราขึ้น วัสดุตกแต่งภายในใช้แบบนุ่มมือ เพิ่มความพรีเมียมไปอีกระดับมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Android Auto และ Apple CarPlay มาตรวัดแบบกึ่งดิจิทัลแสดงข้อมูลระบบไฮบริดแบบเรียลไทม์ เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มีตัวเลือกหนังแท้รองรับทุกสรีระได้ดี เบาะหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวางและสามารถปรับเอนได้ เพิ่มความสบายในการเดินทางระยะไกล หลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งขึ้น ด้านการใช้งานจริงยังคงยอดเยี่ยม ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระ สี่ร้อยสามสิบ ลิตร และสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้ เสียงรบกวนจากถนนลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วยฉนวนกันเสียงที่พัฒนาใหม่ ในส่วนของสมรรถนะ S-Cross Hybrid ใช้เครื่องยนต์เบนซิน เค หนึ่ง ห้า ซี ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับระบบไฮบริดแบบชาร์จตัวเอง ประกอบด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน หนึ่งร้อยสี่สิบ วี และมอเตอร์เสริมที่ช่วยเพิ่มแรงบิดขณะออกตัว รวมกำลังได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดาในบางตลาดระบบไฮบริดนี้ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง ยี่สิบ กิโลเมตร ลิตรและลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับสายลุย Suzuki ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Grip Select ที่เลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งออโต้ สปอร์ต สโนว์และล็อกเพื่อรองรับทุกสภาพถนนช่วงล่างให้ความนุ่มนวลควบคู่กับการทรงตัวที่มั่นใจ เหมาะทั้งขับในเมืองและเดินทางไกล ด้านความปลอดภัย Suzuki ไม่ลืมที่จะจัดเต็มให้ครบครันด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบอ่านป้ายจราจร และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง พร้อมถุงลมนิรภัย หก จุด ระบบ เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความมั่นใจทุกการขับขี่ สำหรับราคา Suzuki ตั้งใจวาง S-Cross Hybrid ให้คุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม SUV Hybrid โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ หรือราวเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทแล้วแต่รุ่นย่อยและตลาดซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Toyota Urban Cruiser Hyryder และ Hyundai Creta Hybrid โดยสรุปแล้ว Suzuki S-Cross Hybrid สองพันยี่สิบหก คือการพัฒนาครั้งใหญ่ที่รวมความสวยงาม ความสบายสมรรถนะประหยัดและเทคโนโลยีความปลอดภัยไว้ในคันเดียว เหมาะทั้งการขับในเมืองและออกทริปต่างจังหวัดอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง MPV Auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และข่าวสารวงการยานยนต์ แล้วพบกันในคลิปหน้า